อันนี้ดีไหม
อันนี้ดีค่ะคุณพี่
อ่ะเอาไปเลยก็ได้ ทำไมอ่ะเวลาเลือกของมันมันเหมือนกับเลือกรถเลือกตุ๊กตาอย่างเงี้ยเราต้องกวาดตาแล้วอันไหนที่มันสื่อสารกับเราอ่ะ
แล้วเราก็
เราก็ซื้ออย่างเมื่อกี้ฉันเดินไปฉันได้ยินมันตะโกนบอกฉันว่า
ว่า
ป๋อมแป๋มป๋อมแป๋มเนี่ยมันรู้จักฉันฉันก็เลยรู้สึกว่ามันสื่อสารกับฉัน
หรอหรอ
เออ
ของทุกอย่างเป็นแบบนี้หรอถ้าเวลาเธอไปเลือกซื้อหมาที่สวนจตุจักรล่ะมันคุยกับเธอไหม
ใช่ ฉันฟังเสียงเห่ามันอะ
หรอ
เสียงเห่าของอันไหนที่ใกล้เคียงกับชื่อฉันที่สุด
เออ
ฉันก็จะเลือกมันกลับมา
ตัวอย่างเช่น แมวล่ะ
อะไรนะ
แมวล่ะ
ฉันก็จะรู้สึกเอ็นดูมันเป็นพิเศษ
ดาเลล่ะ
Yeah. I like it when the girls stop by in the summer.
คุณครัวซองก็ดีดีอ่ะคุณ
ไปบอกเขาทำไมกันนี่แหละพ่อค้า
เออชมไงกระดาษก็ดีจากอีเกียใช่ไหมมีสีเดียวกัน
อืม
เอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ได้รับผิดชอบฝั่งนั้น
เลยที่บ้าน อ้าวเหรอ
<laughs> เป็นคนไม่มีความรับผิดชอบของฝั่งนู้นเขารับผิดชอบฝั่งนี้ที่เป็นร้านฝั่ง
ไม่หมายว่าผม
อ๋อคือแยกกันอย่างนี้เหรอฮะ
นี้
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมอ่ะนี่นี่พ่อค้าของเรานะคะรบกวนแนะนำตัวให้ชาวไทยไทยรู้จักอีกสักรอบค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
อ่าผมผมชื่อเฮานะครับเป็นเจ้าของร้าน Onion นะครับ
ค่ะ
ครับผม
คุณนะคุณตา
อ่า อืม
เหมือนเคยเห็นอยู่
ก็ตอนนี้ก็ยังมีเล่นดนตรีกับวงเสลอครับ
อ๋อ
เล่นกีตาร์
ค่ะอืม
ครับผม
และ
เอาวงเสร่อตรงนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เล่นดนตรีสนใจทางด้านดนตรีทำไมแบบเอออยากจะมาเปิดร้านเป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้
ก็แบบ เราเป็นคนสะสมพวกของวินเทจมาก่อนนะครับแล้วพอดีช่วงช่วงที่เรียนจบเนี่ย
ค่ะ อืม
งานอะไรมันยังไม่มั่นคงเราเลยอยากอยากหาอะไรที่มัน
อืม
stable หน่อย
ฮะ
แบบให้มันแบบเราอยู่ได้
ฮะ
ในช่วงที่งานดนตรีมันไม่คงที่อย่างเงี้ยครับ
ฮะ
พอทำไปทำมารู้สึกสนุกก็เลยติดใจ ยาวเลย
เพราะ
อ๋อ
อืมเพราะดนตรีกับแฟชั่นมันมันมันก็เป็นสิ่งที่คู่กันอยู่
ใช่
ใช่
แล้ว
ใช่ครับ
อืมมีอีกอย่างหนึงที่คู่กับดนตรีก็คือชีวิตเพราะว่าจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
นะครับ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ แล้วของสะสมของเราเริ่มต้นมันคืออะไรเพราะว่าร้านนี้เห็นมีขายหลายอย่างมาก
เออ
ใช่เราเริ่มจากแว่นครับตอนแรกเมื่อก่อนผมผมสะสมแว่นพวกเป็นพวกยี่ห้อคาซาวครับเป็นของเยอรมันเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
วันวันหนึ่งไอ้แว่นที่ผมสะสมมันมันดัน reissue ออกมาใหม่
ฮะ
แบบผลิตตัวรุ่นเก่าออกมาใหม่
เออ
ฮะ
ผมก็เลยแบบเออขายหมดเลยอะไรเงี้ยผม
อืมขายแว่นนี่ขายตรงๆนะขายข้างแว่นนี่ผิดกฎหมายนะเพราะว่าเป็นสัตว์สงวนเป็นสัตว์คุ้มครอง
เอ้ยเดี๋ยวนี้อันนี้ผมไม่ทันนะฮะ
ชะนี เออ
อืม
แล้วอย่างแว่นอันนี้นี่ใส่ยังไงอีกคะ กันแดดเหรอ
อันนี้อันนี้เป็นเป็น
นี่มันหมวก
เอาหมวก
เป็นยุคใหม่ของร้านแล้วครับ
อืม แว่นได้รับกระแสตอบรับเป็นยังไงอ่ะตอนแรก
แว่นแว่นเราทำมาประมาณตอนนี้ปีที่สามนะครับพอดีเราพอเราเริ่มดีในร้านแว่นเราอยากแบบอยากจะให้มันมีความเป็นเสื้อผ้ามากขึ้น
ฮะ จ้ะ
อยากให้แบบมีครบหมวดหมู่มากขึ้น
เป็นแฟชั่นครบ
อืม
เวลามาแล้วเขาจะได้แบบได้ดูอย่างอื่นด้วยไม่ใช่
วงจร
ใช่
ดูแต่แว่นจะได้ไม่เบื่อ
เพราะว่าบางคนซื้อแว่นไปใส่ก็ใส่แต่แว่นอย่างเดียวเสื้อผ้าก็ไม่ใส่เลยเพราะว่าคิดว่าแว่นเป็นองค์ประกอบหลัก
อ๋อก็คือเดินตัวเปล่าใส่แว่นใช่ไหมฮะ
เออแก้ผ้าแก้ผ่อนแถวนี้มันบ้านคนไงบางทีแบบเอ๊ะนึกไม่ออกว่าจะใส่อะไรนะก็ข้ามถนนมาซื้อได้ทั้งชุด
อืม อืม
อ่
เลย
เอออย่างงี้เออ
า
มันก็มันดูสิเนาะ
ครับครับสวย
แว่นแบบเนี้ยเขาต้องให้คนแบบเก๋ๆชิคๆอะไรอย่างงี้ใส่อืม
คุณเอาเนาะ เหรอ ทำไมฉันใส่แล้วฉันเหมือนแบบเป็นแว่นว่ายน้ำวะ เดี๋ยวเธอลองใส่สิ
อืม ได้ฉันจะลองใส่ดู
<laughs> ได้ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้ไหม
ได้
ได้อยู่
อันนี้ได้ไหม
อยู่นะได้อยู่นะ
น่ารักครับน่ารัก
เก๋นะน่ารักนะแต่ว่าเราอาจจะใส่แว่นไม่ถูกวิธีที่นี่เขามีการแสดงการใส่แว่นได้ถูกวิธีด้วย
เออ
เอาไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นเป็นเป็นงานอาร์ตครับ
ฮะ เป็นงานอาร์ตเหรออ๋อนึกว่าต้องใส่แบบนี้ถึงจะแบบกันแดดได้
ครับผม
บางที่กันแดดไม่ได้โดนเผาจนเกรียมเชียวดู
เนี่ยครับที่ที่บอกว่าใส่แว่นแล้วแบบ
อืม
ใส่แต่แว่นออกไปนอกบ้านนะครับ
อ๋อแบบนี
อ๋ออย่างนี้
ไม่ซื้อ้เสื้อ
อันนี้เรียกว่ากันนะ
<laughs>
ลูกค้าส่วนมากที่มาเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มไหนคะ
ก็คือแรกตอนแรกๆจะเป็นลูกค้าเก่าก่อนลูกค้าประจำที่เราเขาซื้อกับเราอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็แบบตามมาเพราะว่า
อืม
เหมือนเขาชอบมาเลือกอะไรที่ร้านอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็
ตามมานี่ลูกค้าหรือวิญญาณคะเนี่ย
<laughs> ก็ ทั้งสองอย่างก็ได้เลย
ค่ะอ่าเขาตามมาแล้วไงนะ
ก็เราเราก็ปกติเราก็มีแบบเว็บไซต์อยู่แล้วเงี้ยลูกค้าอาจจะอยากได้สินค้าแต่เขาไม่กล้าซื้อเพราะกลัวซื้อไปแล้วใส่ไม่เข้าอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืมอืม
เออเออเออ
เขาก็ได้มาลองที่นี่
เออ
อืม
อะไรเงี้ยพอมาลองที่นี่เขาเอ๊ะมีกาแฟด้วยชวนเพื่อนมากินด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยเรา
เออ
อืมอืม
ก็ได้ลูกค้าเพิ่ม
เออเออ
อืม คือมันเหมือนมันกว้างกว้างกว่าเดิมอ่ะแบบ
เป็นปากต่อปากกันไป
ใช่แล้วก็มันมีเรื่องผมว่าผมว่าความที่มันหายากมันก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่ง
เอ่อ อ
อ่า
ืม
เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยร้านนี้แบบเรารู้คนเดียวนะเรา
อืม
คนอื่นไม่รู้อะไรเงี้ยเขาถึงอยากมาเป็นความลับอะไร
เออเออ เก๋ครับ
อืมอืม
เงี้ยครับ
เป็น
แบบแอบเอากิ๊กอะไรมา
เอ
อ๋ออย่างนี้
เงี้ย ใช่ไหม
อ
ไม่ทันละต่อไปนี้พวกเมียหลวงนะจะหาว่าว่าผัวหายไปไหนนะมาที่นี่เลย Onion นี่รับรองเจอผัวกับกิ๊กเลยนะ
ไม่เป็นไรเขาก็เตรียมที่หลบไว้แล้วใน
อืม
อ่า
เครื่องบดกาแฟนี้
อืม
นี่ไงวันนี้เราก็ซื้อร้านคุณ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
อืม
ใช่จำได้ไหมเคยมาซื้อ
เอ่อตอนนั้นผมอาจจะไม่ได้อยู่หรือผมน่าจะ
ใช่เพราะเมื่อกี้นี่เอง แล้วตอนที่คุณไปกินข้าว
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
อันไหนอ่ะ
อ่าเลือกแว่นดีกว่าคนอ่ารูปหน้าไม่เหมือนกันใส่แว่นไม่เหมือนกันคนหน้าเหลี่ยมอย่างเราเนี่ยใส่
เออเออเออ
อ๋อ
แว่นทรงไหนถึงจะดูให้แบบโอเค
โดยโดยทั่วไปแล้วเราจะแนะนำให้แว่นที่มีส่วนโค้งส่วนโค้งครับไม่ต้องถึงกับกลมก็ได้
หรอ
แต่แค่แค่อยากให้มันอยากให้มันมีเว้าๆหน่อยอะไรเงี้ย
ฮะอืมไหนลองเลือกสักอันหนึ่ง
ก็อย่างอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็จะกลมหน่อย
เนี่ยมันชื่ออุ้ยเออเปรี้ยวอยู่นะเออ
ดีไหม
ดูเหมือนอยู่ในหนังของหว่องกาไวเลยนะ
หรอเรื่องอะไร
เขาเป็นใครอะหว่องกาไว ฉันรู้สึกว่าชื่อมันเก๋ดีอะ
<laughs> หว่องกาไวไงเขาเป็นคนนี้คนที่ Guinness Book World Record นะเอ่อ record เอาไว้จดเอาไว้ว่าเป็นคนที่ทำข้อสอบได้เร็วที่สุด
อีหว่องอีหว่อง
ใช่ที่จริงเขาชื่อหว่องเฉยๆแต่ว่าเขากาไวอย่างนี้
อีหว่อง นางฝนทิ้งดิ่งอย่างนี้เหรอ
อุ๊ยอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะน่ารักนะ
เออเออเออเก๋เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลยเหรอตายละ
แล้วสำหรับคนที่หน้ายาวเท่ากับหนึ่งหนึ่งข้อศอกอย่างดิฉันนะคะ
อืม
ก็อันนี้ถ้าคนหน้ายาวผมว่าใส่ได้ทุกทรงนะ
โอ้เธอโชคดีจังเลยอ่ะ
ก็อย่างจริงๆแล้วปกติบางคนก็จะใส่ขัดไปเลยครับอย่างคนคนหน้าแบบเหลี่ยมหน่อยก็ใส่เหลี่ยมไปเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อก็เป็น
อยู่ที่มันก็จะดูแฟชั่นขึ้นไป
แล้วแต่ความมั่นใจอะไรอย่างนี้อืมแล้วคนหน้าด้านอย่างนี้ล่ะฮะใส่แว่นอะไรดีฮะ
แต่ผมว่าจะเหลี่ยม ใส่ได้ทุกอย่างครับ
อะ แว่นได้ทุกอย่างอืม อะยังไงเดี๋ยวให้
นะเออเออ
คุณเฮาฝากร้านไว้กับชาวเทยเที่ยวไทยหน่อย
โดยเฉพาะอันนี้ขอให้ฝากด้วยทางเข้า
อืม <laughs> อธิบายให้ชัดเจน
ก็คือ เอ่อก็ฝากร้าน Onion นะครับคือเราสามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ onion bkk dot com นะครับก็มีเป็นเว็บไซต์ของร้านมีแคตตาล็อกสินค้าอัปเดตตลอดเวลามีรายละเอียดเรื่องแผนที่มาร้านอะไรครับตอนนี้ร้านก็ตั้งอยู่เอกมัยสิบสองครับร้านใหม่
ค่ะ ค่ะ
เออหาไม่ยากไม่งั้น Google Map เอาเดี๋ยวนี้เขาไม่เป็นภาพแล้วนะ
หาไม่ยาก ใช่
เหรอ
ใช่กดเป็นภาพแล้วเห็นเป็นภาพออกมาเลยอ่ะ
ในเว็บไซต์แล้วก็มีลิงก์แบบให้ให้เช็คกับแผนที่ได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะอาฝากแต่ว่าอันนี้
อืม
confirm แว่นที่นี่น่ารักมากเมื่อกี้เข้ามาส่งเสียงกรีดกราดแบบดังมากเพราะเพราะเจองู
เจองู
แล้วค่อยมากรีดแว่นอย่างเงี้ย
ถูกอ่ะ
นะคะอ่ะไหนๆก็สละเวลามาแนะนำข้าวของน่ารักให้เรานะมีของที่ระลึกมาฝากด้วยนะคะ
ค่ะ gift set จากยาสีฟันซิสเต m มานะคะเป็นสูตรใหม่สูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์นะคะสามารถช่วยป้องกันจุดขาวขุ่นที่เป็นสาเหตุของโรคฟันผุได้ด้วยค่ะ
นี่นะคะอ้าวแวะกันมานะคะเอกมัยสิบสองมาไม่ยากนะ
ค่ะ
ครับผม
คะอ้าววันนี้ขอบคุณคุณฮาวด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ